สำหรับในส่วนที่สองนะครับเราก็จะเริ่มประยุกต์ระเบียบวิธีเชิงตัวเลข Gauss Seidel นะครับในการแก้ปัญหาการไหลของกำลังไฟฟ้า นะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเราดูจากสมการซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันหลัก ในการหาคำตอบของเราเราก็จะพบว่าจากสมการการไหลเนี่ย นะครับ ตัวแปรนะครับ ที่เราอยากทราบเนี่ยมันอาจจะเป็นค่า power นะครับก็คือทั้งกำลังไฟฟ้าจริงแล้วก็กำลังไฟฟ้าจินตภาพก็ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะหา P หรือว่า Q เนี่ยก็คือเราต้องรู้แรงดัน ส่วนค่า Y ก็คือนะครับเป็นระบบไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะก็คือได้จาก ตัว impedance หรือว่า admittance ของระบบขึ้นมา นะครับจากสมการเดียวกันนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเรารู้ V นะครับเราก็จะหา พี ไอ ลบ เจ คิว ไอ เท่ากับ วี ไอ conjugate แล้วก็ มา Y I J V J อ่าเพราะนั้นถ้าเรารู้แรงดันในแต่ละบัสเนี่ยเราก็จะหาได้ว่าบัสที่เราสนใจเนี่ย power นะครับมันไหลเข้าไหลออกเท่าไหร่ อ่าซึ่ง นะครับในกรณีนี้มันก็จะเหมาะสำหรับการหา Gen bus เพราะว่า Gen bus เรารู้ P กับรู้ V อ่าแต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือค่า Q นะครับอ่าซึ่งค่า V ที่เรารู้เนี่ยก็คือเฉพาะขนาดเพราะนั้นเราจะไม่รู้ว่ามุมเฟสของแรงดันเท่าไหร่อ่าเพราะนั้นเราก็จะ base on ตรงเนี้ยหานะครับ ค่านะครับ reactive power แล้วก็นะครับแรงดันนะครับที่เป็นเชิงซ้อนที่เราจะต้องรู้มุม นะครับออกมา อ่าทีนี้ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเราอยากรู้แรงดันนะครับอ่ารูปสมการก็จะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับอ่าเพราะนั้นเราก็จะย้ายข้างสมการ นิดหนึ่งก่อน อ่าก็นะครับลักษณะนะครับสมการแรงดันที่เรา ใช้ นะครับในการหาคำตอบเนี่ย นะครับก็คือแรงดันที่เราต้องการหาก็คือค่านี้ อ่าเพราะนั้นมันก็จะเป็นรูปสมการ เจ คิว ไอ หารด้วย วี ไอ conjugate นะครับบวกด้วย sigma ว ไอ เจ วี เจ นะครับแล้วก็หารด้วย นะครับตัวนี้ นะครับ sigma ว ไอ เจ อ่า โอเค อ่าเพราะนั้นตรงนี้ก็คือแรงดันที่เราต้องการหา อ่าซึ่งไอเนี้ยนะครับในการหาแรงดันก็คือจะเหมาะสำหรับนะครับกรณีที่ load bus เพราะว่า load bus เรารู้ว่า พี คิว เท่าไหร่ นะครับเราก็จะมาสนใจกับการหาแรงดันอย่างเดียว อ่าพูดง่ายๆถ้าเราเขียนเป็นรูปในของฟังก์ชันเนาะฟังก์ชันไอ้สมการตัวเนี้ยนะครับสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ วี ไอ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจากรูปสมการตัวนี้นะครับความซับซ้อนนิดนึงก็คือ นะครับฟังก์ชันของเราอ่ะ นะครับเราอยากหา วี ไอ ก็จริงแต่ว่า นะครับมันมี V ของบัสอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน วี ไอ นะครับจนถึง วี เจ นะครับก็คือ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม จนถึง วี เจ ขึ้นมา ที่เราก็จะต้องหาคำตอบหรือว่าต้องมีการอัปเดตคำตอบแล้วก็แทนเข้าไปในฟังก์ชัน นะครับ อ่าเพราะนั้นก็จะมีอยู่สองสมการเนาะจากรูปสมการหลักตัวนี้ก็คือสมการของการหานะครับ power นะครับกับสมการของการหา แรงดันขึ้นมา อ่าเพราะนั้นบัสไหนนะครับที่เราต้องการหาในระบบบ้างก็คือในกรณีที่เป็น slack bus เนี่ยก็คือเรารู้ V อยู่แล้ว ทั้งขนาดแล้วก็มุมเฟส อ่าเพราะนั้นเราก็จะเหลือนะครับในการหา P แล้วก็ Q อ่าซึ่งเราจะหา พี คิว ได้เนี่ยเราก็ต้องรู้แรงดันในแต่ละบัส อ่าก็คือค่า V ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยหาตอนท้ายได้ นะครับ ส่วนในกรณีเป็น load bus เนี่ยก็คือเราจะหาแรงดันเพราะนั้นก็จะใช้สมการตัวนี้ นะครับเพื่อหาแรงดันออกมา เพราะนั้นแรงดันก็จะมีการอัปเดตในแต่ละรอบ ส่วนในกรณี gen bus เนี่ยเราต้องการค่า Q เพราะนั้นยังต้องใช้สมการตัวนี้ นะครับแล้วเราก็ต้องนะครับหามุมเฟสของแรงดันก็คือต้องใช้สมการแรงดันตัวนี้ เพราะนั้นตอนที่เป็น gen bus เนี่ยในตัวอย่างตอนท้ายของบทนี้ของ section นี้เราก็จะเห็นว่าเราต้องใช้สมการ เพื่อหาค่า Q แล้วก็ใช้สมการแรงดันนะครับเพื่อหาค่ามุมเฟสของแรงดันขึ้นมา เพราะฉะนั้นจากรูปสมการนะครับสมการ พี คิว ของเราเนี่ย นะครับมันก็จะแยกเป็นสมการสำหรับการหา power นะครับแล้วก็สมการสำหรับการหาแรงดัน ซึ่งเราจะหาแรงดันได้เราก็ต้องรู้ว่า power นะครับที่ไหลในบัสนั้นๆเนี่ย นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าซึ่ง power ที่ไหล นะครับในแต่ละบัสเนี่ยเราก็จะเรียกว่า นะครับ power schedule นะครับ อ่าซึ่งไอ้ค่า power schedule ตัวเนี้ย นะครับ อ่าในแต่ละ bus เนี่ยมันแบ่งเป็น gen bus กับ load bus ซึ่งทิศทางของ power จะแตกต่างกัน อ่าซึ่งจากสมการการไหลสมการ power ตัวเนี้ยเรานะครับ derive มาจากการที่ power มันไหลเข้า bus อ่าเพราะนั้นนะครับ P Q ที่ไหลเข้า bus เนี่ยก็จะเป็นค่าบวก ซึ่งในกรณีนี้ก็คือในกรณีที่เป็น generator นะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นโหลดนะครับโหลดก็คือเราจ่าย power ออก อ่าเพราะนั้นเราจ่ายออกทิศทางตรงกันข้ามกับที่เราหาสมการตัวนี้มา อ่าเพราะนั้นเราก็จะแทน P แล้วก็ Q เนี่ยเป็นค่าลบ อ่าเพราะนั้นในกรณีโหลดนะครับ P กับ Q schedule ตัวเนี้ยจะเป็นค่าลบ อ่าส่วนในกรณีที่เป็น generator ก็คือ gen bus เนี่ย ถ้ามันไหลเข้าเนี่ยก็คือ P แล้วก็ Q เนี่ยก็จะเป็นค่าบวก อ่าเพราะนะครับเราต้องย้อนไปตอนที่เราหาสมการการไหล นะครับ ก็คือเราแทนทิศทางที่นะครับ power ไหลเข้าก็คือมาจาก current source เนี่ยเป็นค่าบวกขึ้นมา อ่ะ นะครับ อ่า นอกจากนี้นะครับจากสมการเดียวกันเนี่ยนะครับเราเขียนอยู่ในรูปของการหาค่า P ค่า Q ได้ ซึ่งอันนี้เราก็จะใช้กับ slack bus เนาะที่เราจะรู้ว่า power ที่ไหลใน slack bus เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ในกรณีที่เป็น gen bus นะครับเราสนใจก็คือในส่วนของการหาค่า Q ขึ้นมานะครับแต่ gen bus เนี่ยพอเราได้ค่า Q แล้วเนี่ยเราต้องมาหาแรงดันด้วยเพื่อหามุมเฟส ของแรงดันขึ้นมา อ่ะ เพราะนั้นจากสมการด้านบนเนาะที่จะเป็นสมการ power หลัก นะครับ อ่าเพราะนั้นกำลังไฟฟ้าจริงก็คือส่วนจริงของสมการตัวนี้ อ่าแล้วก็กำลังไฟฟ้าจินตภาพก็คือค่า Q เนี่ยก็คือค่าลบนะครับมีเครื่องหมายลบตรงนี้ เน้นนิดนึงส่วนใหญ่ก็คือเวลาทำแบบฝึกหัดหรือว่าข้อสอบเนี่ยนะครับก็จะรีบแล้วก็ค่าลบตรงนี้หายไปซึ่งคำตอบเนี่ยคนละด้านเลยนะ อ่าจากบวกเป็นลบลบเป็นบวกตัวนี้นะครับมันก็นะครับจะทำให้คำตอบของเราค่อนข้างผิดเพี้ยนไปได้เยอะขึ้นมา เพราะนั้นจากรูปสมการตรงนี้นะครับค่า y ตัวเล็กตัวนี้ก็คือค่า admittance ของกิ่งวงจร นะครับของกิ่งวงจร ซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับตอนที่เราหา เมทริก y นะครับอ่าเมทริก y ก็จะมี yi i ใช่ไหมครับแล้วก็ yij นะครับ ตัวนี้ อ่ามันก็จะมีในแนวทะแยงกับนอกแนวทะแยง นะครับอ่าซึ่งในแนวทะแยงถ้าเราจำกันได้นะครับในแนวทะแยงเนี่ย มันก็จะเป็นผลรวมของค่า y นะครับที่ต่อนะครับอยู่กับบัตรนั้นๆอ่าผลรวมของค่า y ทั้งหมด อ่า ส่วนนะครับนอกแนวทะแยง นะครับนอกแนวทะแยงเนี่ยนะครับก็จะเป็น นะครับค่าลบของค่า y นะครับที่เชื่อมระหว่างสองบัตร ที่เรากำลังพิจารณา นะครับ ถ้ามีบัตรหนึ่งกับบัตรสองก็คือค่า y ที่เชื่อมระหว่างบัตรหนึ่งกับบัตรสอง โอเค อ่าเพราะนั้นตรงนี้นะครับ ผลรวมนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถนะครับพิจารณา นะครับ โดยใช้ค่า y นะครับของ นะครับสมาชิกที่อยู่ใน เมทริกซ์ y หรือว่า admittance matrix ได้ เพราะฉะนั้นรูปสมการตัวนี้ก็คือผลรวมนะครับผลรวมของกิ่งวงจรที่ต่ออยู่กับบัสนั้นๆนะครับ ตัวนี้เราก็เลยแทนด้วย นะครับสมาชิก นะครับ อ่านะครับสมาชิกนะครับที่นะครับนอกแนวทะแยง ส่วนอันนี้นะครับ j เท่ากับศูนย์ก็คือไม่มี j ก็คือเป็น y i i นะครับ ทั้งหมด ขึ้นมา เพราะนั้นก็จะมีนอกแนวทะแยงนะครับกับในแนวทะแยง เกิดขึ้น เกิดขึ้น อ่า เพราะนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้จริงๆแล้วก็คือ y นะครับ หนึ่ง สอง v สองอ่าสมมุติว่า i เท่ากับหนึ่งเนาะนะครับบวกด้วย y หนึ่ง สาม v สามบวกด้วย y หนึ่ง สี่ นะครับ v สี่ ไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่าจำนวนบัตรของเรามีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนนี้ไม่ได้เชื่อมกับใครเพราะว่า j เท่ากับศูนย์เพราะนั้นก็คือนะครับก็จะมีแต่ค่า i เพราะนั้นก็คือซิกมาของ y i i นะครับตัวนี้ yij ก็คือเป็น yi i นะครับที่อยู่ในเมทริกซ์ขึ้นมา เพราะนั้นเราสามารถดึงค่าจากในเมทริกซ์ y ได้ นะครับ y หนึ่ง หนึ่ง y หนึ่ง สอง จนถึง y หนึ่ง n นะครับ เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็น y สอง หนึ่ง จนถึง y n หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น y n n เพราะนั้นเราพิจารณาบัตรหนึ่งก็คือ i เท่ากับหนึ่งเราก็ดึงมาเลยว่า y หนึ่ง หนึ่ง ตรงเนี้ย ก็คือตำแหน่งนี้ นะครับส่วนตำแหน่งนอกแนวทแยงนะครับก็คือที่เราจะมาใช้แทนตรงนี้ ก็แล้วแต่นะครับว่านะครับบัสที่เราพิจารณาอยู่เนี่ยมันเชื่อมกับบัสไหนบ้าง เพราะว่าถ้ามันไม่เชื่อมกับบัสไหนเนี่ย ตำแหน่งของค่า y นะครับมันจะนะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์ อ่าเพราะนั้นก็ตัดนะครับเทอมนั้นออกไปได้เลย เพราะนั้นเราก็จะได้นะครับในสมการในการหาแรงดัน นะครับ อ่าเพราะนั้นนะครับเราจะดึงค่า y นะครับจากวงจรก็ได้ในกรณีที่ระบบไม่ได้ใหญ่มาก นะครับแต่ว่าถ้าระบบของคุณเนี่ยเริ่มมีขนาดใหญ่นะครับก็จะแนะนำว่าให้เราดึงค่า y เนี่ยจากเมทริกซ์ เข้ามา อ่าซึ่งมันก็จะมีความต่างกันค่อนข้างชัดเจนก็คือตรงนี้นะครับตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ อ่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ การหาแรงดันในแต่ละบัสเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสมการหลักของเราในการหาแรงดันก็ถือว่าเป็นสมการในการหาแรงดันเนาะ นะครับ จนถึง V N นะครับเพราะนั้นเราหาแรงดันบัสหนึ่งก็จะมีสมการตัวนี้นะครับของบัสหนึ่งบัสสองบัสสามซึ่งบัสหนึ่งนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับ V ที่บัสสองบัสสามผ่าน นะครับสมการตรงนี้หรือว่าเทอมตรงนี้ขึ้นมา เพราะนั้นในกรณีที่เรามีแต่ load bus เนาะนะครับทุกบัสเรารู้ค่า P ค่า Q อ่าเพราะนั้นเราก็จะหาแค่แรงดันอย่างเดียว ในกรณีที่เรามีแต่ load bus ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งถัดไป ทีนี้ความซับซ้อนของมันเนี่ยนะครับก็คือในกรณีที่เรามี gen bus นะครับลักษณะของ gen bus เนี่ยก็คือเราจ่าย power ก็คือเรารู้ power นะครับเรารู้ขนาดแรงดันที่เราต้องการ control อ่าเพราะว่า generator ก็จะมีอำนาจในการปรับแรงดันอยู่แล้ว อ่าสิ่งที่เราไม่รู้นะครับก็คือค่า Q อ่า อ่าเพราะนั้นนะครับค่า Q กับมุม นะครับของแรงดันตัวนี้คือสิ่งที่เรา ต้องการหา อ่านะครับโทษทีเราใช้เป็นเดลต้า นะครับอ่าเพราะนั้นนะครับในการหา พี คิว แน่นอนนะครับเรายังอิงกับสมการการไหล นะครับ อ่าเพราะนั้นจากสมการการไหลเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือ พี ไอ ลบ เจ คิว อ่าเพราะนั้นในส่วนของกำลังไฟฟ้าจริงเนี่ยเราก็จะได้นะครับในส่วนของ power ออกมานะครับก็คือค่าจริงตัวนี้ซึ่งเราจะเขียนอยู่ในรูปของค่า y ที่มาจากกิ่งวงจรก็ได้นะครับหรือนะครับอยู่ในรูปของ matrix ก็ได้ทำนองเดียวกันอ่าก็แล้วแต่ว่าโจทย์หรือว่าระบบนะครับค่าของ admittance ที่เราได้เราได้จากไหนมาได้จากวงจรนะครับหรือว่าได้จาก matrix ของค่า y อ่าตัว P ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับอ่าตัวที่เราจะใช้ในกรณีที่เป็น gen bus เนี่ยก็คือตัว Q นะครับอ่าเพราะฉะนั้น Q ก็ยัง based on นะครับสมการของ P ลบ เจ คิว เนาะนะครับในแต่ละบัสเราได้เท่านี้อ่าเพราะนั้นจากสมการนะครับตรงนี้ค่า Q มันเป็นค่าลบเพราะนั้นก็เลยต้องมีค่าลบตรงนี้ด้วยเพราะนั้นในกรณีที่เราหาค่า y จาก admittance matrix อ่าเราก็จะเขียนอยู่ในฟอร์มตรงนี้เพราะนั้นในกรณีที่เป็น gen bus เนี่ยนะครับ gen bus เนี่ยเรารู้แต่ P แล้วก็ขนาดแรงดันอ่าเพราะนั้นเบื้องต้นนะครับอ่าเราก็จะนะครับจาก P แล้วก็ขนาดแรงดันที่เรารู้เนี่ยนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ก่อนว่าค่า Q เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วพอเราได้ P กับ Q เนาะนะครับเราเอานะครับเอา P กับ Q ที่เราได้มาใส่ในสมการตัวเนี้ยนะครับแรงดันที่เราได้ก็จะเป็นเชิงซ้อนแล้วเราก็จะมาพิจารณาว่านะครับเลขเชิงซ้อนนะครับของแรงดันที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันตีค่าเป็นมุมเดลต้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับขึ้นมาเพราะนั้นสมการหลักของเราเนี่ยก็จะมีสมการแรงดัน สมการ power นะครับแล้วก็สมการ reactive power ขึ้นมาซึ่งทั้งสามสมการเนี่ยมันเป็นเชิงนะครับเป็นลักษณะของ non-linear เนาะเพราะว่าเราจะหาปริมาณตัวหนึ่งเนี่ยมันไปดันเกี่ยวข้องกับปริมาณอื่นที่มันเกี่ยวข้องกันด้วยขึ้นมาเพราะฉะนั้นในการพิจารณาเนาะนะครับคำตอบเริ่มต้นก็จะเป็นสิ่งสำคัญในการหาค่าต่างๆของเราซึ่งในกรณีที่เป็น load bus นะครับเราต้องการหาค่าแรงดันก็คือจะมีทั้งขนาดแล้วก็มุมเฟสเพราะนั้นเบื้องต้นนะครับในกรณีที่เป็น load bus นะครับเราก็จะกำหนดนะครับขนาดเป็นหนึ่งแล้วก็มุมเป็นศูนย์นั่นเองนะครับในกรณี Gen bus นะครับเราก็กำหนดมุมของแรงดันเป็นศูนย์แล้วก็ขนาดก็คือตามที่เขากำหนดเลยขึ้นมา อ่าเพราะนั้นหลักๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะกำหนดค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้น อ่าส่วน Q ตรงเนี้ยนะครับจากค่าเริ่มต้นหรือว่าแรงดันเริ่มต้นที่เรา นะครับใส่เข้าไปเนี่ย เราถึงจะเอามาหาค่า Q ออกมา อ่าเพราะนั้นค่าเริ่มต้นก็จะมี นะครับแค่นี้นะครับในแต่ละบัส ที่เราต้องการหา อ่าซึ่งในกรณีที่เป็น load bus เนี่ยเรารู้ P กับ Q อยู่แล้ว นะครับเพราะนั้นเราก็จะใช้สมการแรงดันนะครับเพื่อหาว่านะครับสมการแรงดันก็คือสมการ ผมลืมก๊อปเข้ามา ก็คือสมการหลักหน้านี้ นะครับที่เราจะใช้ นะครับส่วนในกรณีที่เป็น Gen Bus นะครับเราไม่รู้ค่า Q นะครับเพราะนั้นในกรณี Gen Bus เราก็จะหาค่า Q มาก่อนนะครับจากขนาดแรงดันที่เขากำหนด แล้วก็จากนะครับ มุมเฟสของแรงดันที่เราสุ่มหรือว่ากำหนดเป็นค่าเริ่มต้นมา เพราะนั้นเราก็จะได้ค่า Q นะครับพอเราได้ค่า Q เนี่ยเราถึงค่อยย้อนกลับไปหาแรงดันเพื่อจะหามุมเฟสของแรงดันอีกทีหนึ่ง ซึ่งมุมเฟสของแรงดันเนี่ยนะครับมันจะล้อตามส่วนจินตภาพ นะครับที่เปลี่ยนแปลง อ่าเพราะว่านะครับ ในแต่ละรอบของเราเนี่ยเราเปลี่ยนค่า Q ซึ่งค่า Q อยู่ในแกนจินตภาพเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นในแต่ละรอบเนี่ยเรามีการการคำนวณค่า Q ใหม่ทุกครั้ง อ่าเพราะนั้นนะครับ ส่วนจินตภาพของแรงดันเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากค่า Q ที่เปลี่ยนแปลงตัวนี้ อ่าเพราะนั้นในกรณีที่เป็น Gen Bus อ่า V bus ไม่มีอะไรเนาะหาแรงดัน อ่าในกรณีที่เป็น Gen Bus เนี่ยก็คือเราก็จะอัปเดตค่า Q ทุกครั้งในแต่ละรอบเพราะว่าเราไม่รู้ค่า Q อ่าเพราะนั้นค่า Q ก็คือเอามาจากสมการตะกี้เนี่ย นะครับซึ่งเราต้องอาศัยแรงดันแล้วก็ นะครับ ที่เราอัปเดตในแต่ละรอบ หลังจากนั้นนะครับพอเราได้ค่า Q เราก็จะมาอัปเดตแรงดัน อ่า ซึ่งแรงดันเนี่ยนะครับ เราก็จะอัปเดตนะครับเฉพาะส่วนจินตภาพ อ่าโดยที่เรานะครับ พยายาม อ่านะครับให้ขนาดของแรงดันคงที่เสมอในทุกๆรอบ ในทุกๆรอบ อ่าเพราะนั้นหมายความว่ายังไงนะครับแรงดันของเราเนี่ยมีทั้งส่วนจริงแล้วก็ส่วนจินตภาพที่ได้ในแต่ละรอบ นะครับของการคำนวณ อ่าเพราะนั้นนะครับเราก็จะถือว่า ในส่วนจินตภาพตัวนี้ จะเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงตามค่า Q ที่เราอัปเดตมา อ่าเพราะนั้นเพื่อให้นะครับผลรวม นะครับหรือว่าขนาดของแรงดันเนี่ยคงที่เสมอเนี่ยเราก็จะต้องจากค่าส่วนจินตภาพที่เราได้ของแรงดันเนี่ย นะครับเราจะต้องพยายามปรับส่วนจริงเนี่ย ให้มันนะครับหาขนาดออกมาแล้วเนี่ยได้ขนาด นะครับคงที่เสมอ อ่า เพราะนั้นก็จะมีการอัปเดตส่วนจริง แล้วก็ส่วนจินตภาพ นะครับ อ่าซึ่งการอัปเดตส่วนจินตภาพก็คือหามาจากสมการแรงดัน นะครับก็คือสมการที่เราแปลงมาจาก power flow ตะกี้นี้ นะครับพอเราได้แรงดันที่เป็น complex number แล้วเนี่ย นะครับเราพิจารณาก่อนว่าเราหาขนาดออกมาเนี่ยมันได้ขนาด นะครับ ตามที่เขากำหนดหรือเปล่า ถ้าไม่ เราก็ต้องปรับส่วนจริงเนี่ยให้หาขนาดออกมาเนี่ย ได้ตามที่เขากำหนด นะครับ ว่าที่เจนบัตรส่วนนี้เราต้องการจ่ายแรงดันเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นมา โอเค นะครับอ่าเพราะนั้นเดี๋ยวใน section หน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่ตัวอย่าง นะครับตัวอย่าง อ่าทีนี้นะครับในการทำแต่ละรอบเราจะหยุดเมื่อไหร่ อ่าเราอาจจะมีการใช้ตัวเร่งนะครับเพื่อให้การคำนวณไวขึ้นอ่าแต่ในตัวอย่างเรายังไม่ใส่ตัวเร่งเพื่อให้เห็นภาพการคำนวณเฉยๆในการพิจารณาก็คือนะครับตัวแปรที่เราอยากทราบค่าไม่ว่าจะเป็นแรงดัน นะครับหรือว่า นะครับค่า Q ที่เราอยากทราบค่าเนี่ย ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก อ่านะครับ เพราะนั้นแรงดันเนี่ยเราก็จะดูทั้งขนาดแล้วก็มุมเฟส อ่าก็คือดูทั้งส่วนจริง นะครับแล้วก็ส่วนจินตภาพ อ่านี่ก็คือส่วนจริงส่วนจินตภาพ อ่าเพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงของแรงดันในแต่ละบัตทั้งส่วนจริงและส่วนจินตภาพเนี่ยก็คือมี error อยู่ในระดับที่คุณยอมรับได้ นะครับแล้วก็ในกรณีที่เป็นนะครับ gen bus ก็คือการเปลี่ยนแปลงของค่า Q ซึ่งจริงๆแล้วถ้าแรงดันเนี่ยนะครับมันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้เนี่ยค่า Q ที่เราคำนวณได้ นะครับการเปลี่ยนแปลงของค่า Q ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับที่ยอมรับได้เหมือนกัน อ่าเพราะเราจะดูจากค่า Q ก็ได้ นะครับในกรณีที่เป็น gen bus นะครับหรือว่าดูจาก แรงดัน ที่เป็น complex number ก็ได้ ส่วนในกรณีที่เป็น load bus นะครับในกรณีที่เป็น load bus เนี่ยเราก็จะดูเฉพาะนะครับแรงดันอย่างเดียวเลยนะครับก็จะมีทั้งส่วนจริง นะครับแล้วก็ส่วนจินตภาพก็จะมาเช็คทั้งคู่ว่า นะครับการเปลี่ยนแปลงของแรงดันทั้งส่วนจริงแล้วก็ส่วนจินตภาพเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เรายอมรับได้หรือยัง ขึ้นมา ก็โอเคครับสำหรับนะครับการประยุกต์ใช้นิวตันรับสันนะครับกับการวิเคราะห์การไหลโดยในตัวอย่างเราจะเห็นภาพมากขึ้น นะครับอาจจะยังงงๆนิดนึงไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าถ้าดูตัวอย่างแล้วยังงงอยู่ย้อนกลับมาดูคลิปนี้อีกทีหนึ่ง โอเคครับ